สวัสดีค่ะน้องมิริน แม่พ่อนึกว่าจะหมดซะแล้ววันนี้พ่อไปค้น หนังสือมา ก็ยังมี ในจักรวาลของอ่านอ่านอ่านอยู่อีกนะคะนี่ เรื่องผีโอ้โห ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะเรื่องผีดูซิว่าจะน่ากลัวสักแค่ไหนกลัวผีหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะไปฟังกันเลยไป
เรื่องผี เรื่องโดยรพีพันธ์พัฒนาเวช และเกื้อกมลนิยม ภาพกฤษณะกาญจนาภา และวชิรวรรณทับเสือ ผีมา ชีวาพาที มีนา ผี ชีวาพาที มีนา วิ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผีมีขาด้วยเหรอ ผีมีขา ฮะ เห็นหู ผีมีหูด้วยเหรอ ผีมีหู เมื่อกี้เหมือนหนูจะเห็น พลาสเตอร์ที่หนูแปะให้คุณพ่อนะคะ ผีมีมือ ฮะ อ้าว เด็กๆวิ่งหนีอะไรจ๊ะ ทำไมไม่ช่วยคุณพ่อล่ะลูก คุณพ่อ
คุณพ่อ
ตกใจหมดเลย ไม่มีผี
แม่ที่แท้ก็เราก็จินตนาการกันไปเองแม่เด็กๆเขาก็จินตนาการกันไปเองว่ามีผีแต่จริงๆแล้วไม่มีนะคะโอ้โห นึกว่าจะมีผีนึกว่าจะเป็นเรื่องน่ากลัวซะอีกตกลงคุณพ่อแค่ไปเก็บผ้าแล้วผ้ากองท่วมหัวแค่นั้นเองแม่ เดี๋ยวเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรขอให้ติดตามกันนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วพ่อคงต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ เรื่องหน้านะคะคอยติดตามนะคะรักน้องมิรินเสมอค่ะบ๊ายบาย